สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้นำพาพี่น้องมาถึงที่วัดโนนสำราญนะครับเนาะตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับผมมื้อนี้เนื่องในวันสำคัญวันสำคัญทางศาสนาครับที่สิบสองคองสิบสี่เฮา ก็เป็นวัน บุญข้าวสากเนาะครับเนาะหรือว่าบุญกระยาศาสตร์นี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับเบิ่งรถเบิ่งลาชาวบ้านมา หลายครับมาทำบุญกันหลายเลย บุญครับเสียงแซวๆนะครับเนาะ นี่ครับก็มาสาราโอ้เป็นตะลงกันดีเลยเกือบ <laughs> นี่ครับคนมากันหลายครับ จัดแจงแต่งผ้า แต่งผ้าเขาครับโอ้อาหารหลายเลยมื้อนี้ ครับ อืม อาหารหวานข้าวครับ ไปถวายพระ
ข้าวสากนี่พ่อและแม่เพิ่นเนาะปู่ย่าตายายพาเฮ็ดมา
ครับผม
เออมาฮอดเดือนสิบเพ็งแม่นบ่
ครับ
เออมาฮอดเดือนสิบเพ็งนี่เพิ่นเลยว่าลูกหลานเลยพากันเฮ็ดอันข้าวสากเด้อว่าซั่นพ่อและแม่เพิ่นผู้เพิ่นตายไปแล้ว
ครับ อ
เพิ่นืก็ว่า
ม
เจ้ายมพิบาลสิปล่อยมา
ครับ
ผู้เออผู้ติดผู้ติดโทษบ่ติดโทษเพิ่นก็สิปล่อยมาหมด
อืม ครับผม
ให้มารับเอา อันข้าวสากเฮานี่ล่ะ
อืม ครับ
คือคือประเพณีโบราณเฮา
อ
เพิ่นืว่าฮีตสิบสองคองสิบสี่ฮอดเดือนใดก็เฮ็ดไปตามเดือนตามปี
ม ครับผม โอ
อันนี้
้
ให้พวกเพิ่นตายไปแล้วพี่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายเฮานั่นเพิ่นสิได้มารับมื้อนี้
โอ้ครับผม
เออมื้อนี้ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่ง
ครับผม
เออปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งมีดีละบุญเดือนสิบเพ็งนี่ละ
ครับ
คันถ้าว่าลูกหลานบ่มานี่เพิ่นบ่ได้อยู่ได้กินเด้คันบ่มามื้อ้นี้
โอ ค้อนกับตามองมองมาบ่เห็นห่อข้าวมาติ
เออเขาก็ เออจังซั่นล่ะเพิ่นต้องมามื้อนี้
ครับผม
คันผู้ใด บ่มีญาติพี่น้องเพิ่นก็ให้เอาห่อข้าวสากนี่ไปไว้นอกวัด
โอ
เออ้ให้พ่อให้พ่อได้เก็บเอา
โอ้ให้ให้
คันบ่มีพี่มีน้อง
ครับผมให้ผู้ล่วงลับที่บ่มีญาติมาได้ได้เอานะครับ
เออพี่มีญาติบ่มีน้องบ่มีญาติมา
อืม ครับผม
เพิ่นให้เอาออกไปไว้วัดนำ
อ
ให้รับืเอา
ม ครับขอบคุณคุณยายหลายหลายๆครับผมที่เล่าสู่ฟังครับผมสาธุครับ
จ้าจ้าสาธุให้ได้บุญได้กุศลเด้อ
ครับผมคุณยายสาธุครับ ชาวบ้านก็ได้มาทำบุญ ตักบาตรกัน ที่วัดครับผมมาร่วมมาร่วมตัวกันที่วัด
ไปเอาญี่ปุ่นไป ลากันยัง
หากไม่หลายท่านเลย นะครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับ
แสงเทียนสองสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์สัพพสิ่งไม่แน่นอน พานิอ่อนภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญโยตยาโน ธัมโม โลกุตตโรวโร สังโฆ มา คาปราโทจา เยเจตังรัตนาตยัง เอตาสา นุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัฏฐาวา อันตรายา จนาสันโต สัพพะสุธี ภาวันตุโน
ครับด้านพิธีกรรมเสร็จแล้วนะครับเนาะ ชาวบ้านก็กำลังทยอยลงจาก ศาลาหอฉันมาครับ เดี๋ยวสิมาใหญ่พาข้าวน้อยพาข้าวใหญ่ ตาม หม้องที่ไว้อัฐิ เจดีย์ ของญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปครับผม นี่ครับเพิ่นก็สิเอา คำข้าว เอาห่อข้าวที่แต่งมาครับมายายตาม อัฐิธาตุ กล้องเอากล้อง
ครับมาไปตากเด้อ
เอาข้าวสากกินข้าวสากเด้อ ผู้ล่วงผู้รับแล้ว มารับเอามารับเอาห่อข้าวสากครับมีอาหารหวานข้าวหลากหลายชนิด
ครับขอบคุณหลายๆเด้อไป
อ่า ครับครับมาเฮ็ดบุญหามาเฮ็ดบุญหา ห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่
เข้ากันเด้อบาทนี่ เอาเด้อบาทนี่
โอ้ปีของ
ห่อใหญ่
ยายแจ๋วห่อบักใหญ่เลย
ห่อบักใหญ่เลยบ่อยอึดอยาก
อืม
คักๆ เอามียังไง
พุ่นน่ะคนมาหลายคนมาหลายครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ บ้านหมู่บ้านนี้เป็นชุมชนใหญ่ครับผมชุมชนอยู่ ลึกๆหรอกครับ เป็นบ้านของหมู่บ้านที่บ่าวบอยอาศัยอยู่คือกันครับ บ้านพ่อบ้านแม่อยู่พี่ นี่ครับทางนี้เป็นฝั่งของพระอุโบสถวัดครับผม ตอนเพิ่นเฮ็ดบุญฉลองโบสถ์นะครับเนาะก็มีจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยครับมีหมอลำหลายมื้อหลายคืน บ่าวบอยก็ได้มาถ่ายลงอยู่แต่ว่าตอนนั้นเฮ็ดเป็นเพจเก่าอยู่ครับเป็นเพจอีสานฟิล์มนะครับเนาะ เอาลงในเพจเก่า อันวันข้าว กอกวันกอกยาคำหมากคำพูครับ โอ้ ผ้าขาวใหญ่ผ้าขาวใหญ่ สิ้นต้นนะปลาต้นใหญ่ปิ้งกบปิ้งปลาข้ามหมากข้ามผู้ กอกหวานกอกยาครับ หลังจากเสร็จกิจกรรมในภาคเช้านะครับเนาะตอนนี้จะเป็นช่วงสายประมาณเก้าโมงกว่าสิบโมงครับก็จะเป็นอาหารหวานข้าว บักสมบักเสียวครบเบิดตัวอย่างข้ามหมากข้ามผู้ แล้วที่นี่เพิ่นก็สิได้เอามาสวดครับสวดแล้วก็สิไปยายครับบัดที่นี้ หลังจากยายห่อข้าวใหญ่ไปแล้วเพิ่นก็สิเอาห่อข้าวน้อยมาครับบัดนี้มีอาหารหวานข้าวบักสมบักเสียว นี่ครับ แนวกินแนวอยากที่คิดว่า บรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้วเพิ่นสิอยาก คิดอยากกินกินแซ่บกินอันใดเพิ่นคิดที่คิดว่าเพิ่นสิอยากอะครับ จัดแจงแต่งมาเบิด นี่ครับ เพิ่นก็สิสวดนะครับลั่นฆ้องลั่นกลองแล้วก็สิสวด นี่ครับทางที่เพิ่นกำลังแต่งครับ เป็นเจียวบองปิ้งกบปิ้งปลาปิ้งเขียด เพียบเลยครับ จัดแจงแต่งห่อนะครับเนาะ นี่ครับ ข้าวตอกแตกนะครับเนาะ ครับวันนี้เขาได้รับเกียรติจากคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านนี้มีสองหมู่บ้านครับหมู่ห้ากับหมู่สิบเจ็ด
ผมกับนายสุรศักดิ์นะครับปาประกังนะครับ พ่อพยาบาลหมู่ที่ห้านะครับตำบลโพนงาม อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับครับก็ซึ่งมื้อนี้นะครับก็เป็นบุญนะครับถือว่าเป็นบุญประเพณีนะครับบุญประจำปี ของภาคอีสานนะครับกับบุญข้าวสากแล้วครับเฮาถือกันว่าระลึกถึงบรรพบุรุษผู้ล่วงลับนะครับผู้เสียหายตายเสียจากนะครับเฮาก็ได้ให้ลูกให้หลานนะครับได้มาทำบุญนะครับได้มาทำบุญประสานประเพณีของเฮานะครับมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับเฮาก็บ่ทิมนะครับบ่ทิมก็เฮ็ดต่อกันมาคือเก่านะครับถือว่าตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเพิ่นก็พาเฮ็ดพาทำนะครับลูกหลานผู้ที่เกิดมาในรุ่นเฮ็ดตามประเพณีคือเก่านะครับ
นะครับเราลงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ๆนะ
ผมนายธวัชชัยมิญโลวาทเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเจ็ด ครับ
นี่ครับ
วิธีการมื้อนี้เป็นตักบาตรอาหารตอนเช้าธรรมดาสวยมากเฮาก็เฮ็ดห่อข้าวห่อข้าวน้อยมาตอนเช้าครับถวายพระ ถวายพระทหารแล้วแล้วหลังจากนั้นเก้าโมงห้าสิบโมงก็นำห่อข้าวใหญ่กับข้าวสาก เตรียมมายายข้าวสากคือเตรียมมายายครับอันนี้อันนี้คือข้าวสากครับว่ามันอันนี้เป็นเป็นข้าวสากแล้ว
ครับผม
ข้าวสากนี่ต้องไปยายตามหัวตามน้ำวัดนี่แหละฮอดเวลา หลังจากพระเพิ่น อุปโลกให้แล้วเพิ่นที่อุปโลกให้ซะก่อน
ครับ
อุปโลกแล้วก็ไปยายตามวัดตามวัดแลกตะก้อนนี่ญาติกันแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ญาติคือไปหอยไว้แล้วแลกเปลี่ยนกันซุมื้อนี้
ครับผม
แลกเปลี่ยนกันแล้วก็เอาไปยายตามทุ่งให้ทุ่งหน้า
ซุมื้อนี้ แล้วก็
ตรงหน้า
เพื่อให้ผู้ล่วงลับไปได้มารับเอานะครับ ครับ
คือไปคนให้แม่เขาสอบเป็นผู้ดูแลพร้อมถือว่าสัตว์สาวทิ้งก็ได้กิน
ครับผม
บ่ว่าบ่แม่นตาผู้ที่ปีศาจบ่แม่นบ่แม่นบรรพบุรุษพวก
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าจะไปอยู่
พวกสัตว์พวก นั่นก็ได้กินคือกัน
อยู่ไฮอยู่หน้าต้มเพิ่น
ครับผม
รักษาคุ้มครองอยู่ไฮ่อยู่นาก็ได้อยู่ได้กินน้ำนะครับ
หลังจากสวดแล้วนะครับเนาะ บ่าวบอยบ่ได้ถ่ายตอนสวดสู่เบิ่งครับผม สวดเสร็จแล้วก็สิเอา ห่อข้าวน้อยครับที่เพิ่นใส่กระต่าไปร่วมไปโฮมกันไว้ให้พระเพิ่นสวดเนาะครับเนาะ พระสวดเสร็จแล้วเพิ่นก็สิ ลั่นฆ้องลั่นกลองให้เอามายายครับบัดทีนี้เอาห่อข้าวน้อยมา ยายครับ ใส่อิหยังแหน่ครับในห่อข้าว
ใส่ทุกอย่างที่แม่นแนวกิน
อืม คิดว่าผู้ล่วงผู้รับอยากอันใดใส่เลยแม่นบ่
จ้า
อืม
มีหวานมีข้าวหมดทุกอย่าง
ตีแล้วตีแล้วจังหวะนี้ตีตีให้ยายครับ
ตีให้ยาย
พระเพิ่นส่งสัญญาณครับจังหวะนี้เพิ่นตีให้มาให้มายายครับผม อ่า พอยายเสร็จ ก็สิ เรียก บรรดา ผู้ล่วงผู้รับให้มาเอาครับมาหามาค้อนเอาแนวอยู่แนวกินครับผมเพิ่นสิยายไว้ หลังจากที่ยายไปแล้วนะครับก็มานั่งรอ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 สัญญาณอีกเทื่อนึงนะครับ รอรอสัญญาณเก็บบัดที่นี่โอ้ครับสืบสานประเพณีครับ <laughs> นี่ครับเพิ่นผู้ใดเพิ่นใหญ่แล้วแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็สิรอครับบัดที่นี่รอสัญญาณ อีกเทื่อนึง รอสัญญาณอีกหนึ่งครั้งครับผม ก็สิเก็บเอาไปใหญ่น้ำหน้าบัดที่นี่ครับได้สัญญาณตีอีกเทื่อนึง นี่ครับรอครับรอรอสัญญาณรอบที่สอง แม่นบ่จุจุกันบ่จุเนี่ยคนก็บ่เบิ่ง มื้อนี้สิมีผู้เบิ่งให้บ่บ่นี่ <laughs> ว่าใหญ่ก็สากว่าใหญ่ก็สาก ครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ครับผมขอบคุณครับผม กินอีหยังช็อตครับ มึกช็อตโอ้ครับผมครับครับ จัดให้ครับ ขอบคุณครับ <laughs> รอสัญญาณอีกเทื่อนึงเพิ่นก็สิเก็บครับบัดทีนี้ ก็สิให้มาเก็บ ก็เป็นกุศโลบายว่าเก็บจากนี้แล้วลั่นจากนี้แล้วให้ผู้ญาติโกโหติกาแล้วก็สิ เอาไปให้อ่าตามให้ตามหน้าครับผมเพิ่นก็สิให้เก็บไปให้พวกเทวดาอารักษ์ตามหัวไร่ปลายนานะครับเนาะหรือว่าเป็นญาติมิตรอิหยังที่เพิ่นสมัยตะกี้เพิ่นก็สิมี ถาดมีหยังอยู่นำหน้าเด้ครับอันนี้เอาไว้มาไว้วัดครับ ก็เก็บไปอยู่พุ่นต่อนะครับเนาะ เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งครับผมเพราะคันสิถิ้มไว้นี่เลยก็พระเพิ่นก็สิเก็บสิเมี้ยนบ่ไหว เอาไปไว้ตามหัวไร่ปลายนา ให้บูชาเทวดาอารักษ์อีกนัยยะหนึ่งก็คือ ให้นกให้หนูสิงสาราสัตว์ได้ กินได้อยากนำครับเพราะว่าอาหารพวกนี้มันก็ เป็นอาหารที่มันกินได้นะครับเนาะ ถ้าสิถิ้มไปก็เน่าสิเสียสิเอาไปให้หนูให้นก ได้เก็บได้กินใช้ประโยชน์ ต่อครับผม คุณครับทางคุณเพิ่นลั่นกองลั่นฆ้องอีกแล้วนะครับเนาะลั่นระฆังอีกแล้ว ให้สัญญาณว่าตอนนี้เก็บครับเริ่มเก็บได้ครับผม นี่ครับ นี่ นี่ครับสุด ชาวบ้านกำลังตั้งตารอครับผมบัดนี้อ่าเพิ่นก็เริ่มเก็บครับ จากมาเก็บนี่บ่แม่นว่าเก็บเอาแต่ของเจ้าของนะครับเก็บเอาของผู้อื่นนำก็ได้ครับที่เพิ่นมาย้ายไว้สลับสับเปลี่ยนกันไปครับ บ่จำเป็นต้องเอาอันเก่าของเราครับผม เป็นการแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันครับ เพราะว่ามาวัดนำกันก็ ให้ได้เว้าได้จาได้แลกได้เปลี่ยนกันนี่ครับ บ่ให้ว่าอันนั้นของข้อยอันนี้ของเจ้าบ่แม่นว่าตัวไผตัวมันจั่งซี้นะครับนะ แลกเปลี่ยนกันได้ครับ อ่า นี่ครับห่อข้าวใหญ่ครับ นี่ครับ เป็นประเพณีเก่าแก่ครับผม บ่าวบอยก็เก็บภาพมาฝากมาต้อนนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ห่อข้าวใหญ่
ตัวนี้
อืม มันก็สิแซ่บสินัวอยู่แหล้วครับมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
มีมีข้าวหมากพร้อม
อืม
มียาสูบน้ำ
คำหมากคำพูยาสูบนี่
แล้วบุรุษผู้ล้มเสียหายตายเสียจาก ก็มารับเอา
อืม
โยไปกินเนาะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์มีกบมีปลา
ครับ
นี่กบ ตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆ
อืม
อืมนั่นละ มีทุกอย่างทุกแนว
สุดยอดเลย ครับผม
อืม นะ
สืบสานไม่ให้หายไปครับประเพณีอันดีงามครับผม
บ่ หายบ่ได้แต่ว่าเพราะว่าสมัยใดต้องเฮ็ดต้องทำคือเก่า
ครับผม นอกจากว่างในวัดแล้วก็ว่างนอกเขตพื้นที่วัดนำครับเพื่อให้ สัมภเวสีหรือว่าภูตผีที่เพิ่นบ่มีญาตินะครับเนาะให้ได้มาเก็บกินคือกันครับผมให้ได้บุญนำกันครับผม นี่ครับอันนี้เพิ่นก็มาใหญ่ นำนาเนาะครับเนาะ นี่ นี่ครับกุศโลบายหนึ่งก็คือซอยเก็บซอยเมียนครับซอยพระเก็บพระเมียนครับผมนำวัดนำวา นี่ครับไปใหญ่นำหัวไร่ไปนาครับผม ตามคำผู้เฒ่าว่าโบราณก็บอกว่าเอามาไหว้ เทพาอารักษ์ผู้เพิ่นปกปักรักษาที่ไร่ที่นานี่แหละครับให้ข้าวงามพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ครับผม อีกนัยยะหนึ่งก็คือให้ หนูนาให้นกให้หนู ให้เหล่าสรรพสัตว์ก็ได้อานิสงส์ไปนำครับผมได้กินได้อยากไปนำกัน จากการร่วมบุญนี่ครับเป็นบุญกับ อ่าสรรพสัตว์พร้อมครับผม ได้การได้การครับบุญนี้บุญใหญ่นะครับเนาะ ได้บุญนำกันครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิป ทำบุญทำทานนะครับเนาะเอาบุญมาฝากครับผมมาฝากมาตอน วิทย์จากคลิปนี้แล้วก็สิไปหาแนวแซ่บๆมาฝากมาตอนคือเก่าอะครับจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้บ่าวบอยซอยถี่นะครับเด้อแล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ